สวัสดีครับวันนี้อยู่กับSUPER DITนะครับจะพามาชมเว็บซิ่งนะครับ เว็บซิ่งท่อดังนะครับสไตล์ แบบ ท่อดังโหดๆหน่อยนะครับ พามาดูรอบคันก่อนนะครับ เว็บซิ่งนะครับ ชุดแต่งก็ ทั่วไปนะครับหาได้ตามท้องตลาดนะครับ ดูทั่วไปนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันกันนะครับ โช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมออกจาก ตัดเป็นแนวแบบ เตี้ยๆหน่อยนะครับ สไตล์วัยรุ่นนะครับ ท่อสแตนเลสครับ ผ่ามาจาก M Speed Thailand นะครับ อาจจะสั่งมาจาก Lazada ครับหรือว่า TikTok มีให้สั่งนะครับ เพื่อชอบ สไตล์นี้นะครับ สเตอร์ได้เป็น32นะครับสเตอร์32อันนี้ มีดี ที่เครื่องนะครับ สายแรง เราดูรอบคันนะครับ เว็บ เป็น ตัวเก่าอยู่นะครับ มาดู เผื่อชอบสไตล์นี้นะครับแนว ล้อน้ำเงินนะครับ เป็นของ คอมนะครับ รอบคันนะครับ ชุดแต่งก็ มีใส่ลายคาร์บอนหน่อยนะครับอากนะ ตัวตรงรถไฟนะครับ ลายครับ เบาะบาดเรียบ ดู ได้อยู่นะครับ เราจะมาฟังเสียงท่อนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่งไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เน้นที่ท่อนะครับรุ่นนี้
ฝึกแค่3 เดือนนึง มื้อนี้ก็ว่า3 เดือนอยู่บ่ฝึกก็มีแต่2 เดือนครึ่งนึง
เน้นที่ท่อนะครับแล้วมาฟังเสียงท่อกันนะครับ มา ฟังเสียงท่อว่าแน่นอนหรือเปล่านะครับ เสียงท่อนะครับ ดังสนั่นเลยนะครับเสียงท่อ เพื่อชอบสไตล์นี้นะครับ เราชอบนะครับ ดูรอบคันก่อนจบท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ดูนะครับSUPER DIT ขอบคุณติดตามนะครับขอบคุณครับ